ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับลือ.com นะครับ คลิปนี้ก็เป็นภาคต่อ ของ คลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วผมนำเสนอ การทำแผนที่ การหาละติจูดและลองติจูดนะครับของผู้ ที่ต้องเฝ้าระวังเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงหรือว่า จากต่างประเทศ เสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 นะครับ หลังจากเราได้ทำไฟล์ Excel เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่มีรูปแบบ ละติจูดและลองติจูดนะครับ เราอยากจะให้นำเสนอประมาณนี้นะครับ เราก็ เซฟไฟล์ Excel ไว้นะครับ ในที่ที่เราจำได้นะครับ จากนั้น ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google นะครับ ไปตรงนี้ไปที่ Google Map นะครับ ตรงจุด 9 จุดตรงนี้นะครับ เลือก Google Map นะครับ เดี๋ยวเราจะไปนำเข้าไฟล์ Excel กันนะครับ พอได้ไฟล์หน้าตาแบบนี้แล้วไปที่ 3 ขีดตรงนี้นะครับ เลือก เลื่อนมองหาสถานที่ของคุณนะครับ สถานที่ของคุณตรงนี้ก็คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นให้เลือกแผนที่นะครับ แผนที่ของเพื่อนๆอาจจะไม่มีอะไรนะครับ ของผมทำ ไว้เยอะแล้วก็เลยมีเยอะหน่อยนะครับ ก็ จากนั้นให้ดูด้านล่างสุดนะครับ ให้เลือกคลิกสร้างแผนที่นะครับ สร้างแผนที่เสร็จนะครับ แผนที่นะครับ ตรงนี้เราจะตั้งชื่ออะไรนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ผมจะให้ชื่อแผนที่เฝ้าระวังการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับ จากนั้น คำอธิบายนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใส่ก็ดีเพื่ออธิบายจะได้เข้าใจนะครับ แต่ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ ตรงนี้ตรง layer นะครับ ที่ไม่มีชื่อเราก็ไปเพิ่มชื่อได้นะครับ เพิ่มชื่อว่า ผมให้ชื่อว่า กักตัว 14 วัน แล้วกันครับ เสร็จแล้วตรงนี้นำเข้านะครับ เราจะไปนำเข้าไฟล์ Excel ของเรานะครับ ให้เลือกจากอุปกรณ์นะครับ อัปโหลดจากอุปกรณ์ ผมเซฟไว้เป็น map โควิด -19 นะครับ จากนั้นก็กดนำเข้าเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอยากจะให้นำเสนออะไรนะครับก็ติ๊กเอานะครับ แต่อย่าลืมติ๊ก2อันล่างนะครับ ติ๊กอันไหนก็ได้ครับ ติ๊กทุกอันก็ได้นะครับแต่2อันล่างนี้ขาดไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วกดดำเนินการนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ตรงนี้จะโชว์ที่เราอยากจะให้โชว์นะครับ เพศชื่ออายุที่อยู่นะครับ แต่ชื่อนี้สงวนสิทธิ์ไว้ไม่อยากให้โชว์ก็ไม่ต้องติ๊กนะครับแต่ผมขอ ให้โชว์ที่อยู่แล้วกันนะครับ กดแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นก็รออัปโหลดนะครับ เราก็จะได้แผนที่ของเราแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แผนที่เฝ้าระวังนะครับ ตรงนี้หลังคาเรือนที่ผมยกตัวอย่าง คลิกเข้าไปดูนะครับ355ใช่ไหม มาแล้วครับ ชื่อนะครับ อายุ33นะครับ เดี๋ยวที่อยู่มันจะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ที่อยู่จะมาโผล่ตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ เราเข้าไปแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ ติ๊กไม่ให้โชว์ชื่อนะครับตรงนี้ก็แก้เป็นภาษาไทยได้นะครับ เพื่อนๆแก้เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ ดูแล้วภาษาอังกฤษจะงงนะครับ เสร็จแล้วอยากจะเป็นภาษาไทยก็แก้ตรงนี้ติ๊กออกครับไม่เอาครับไม่ให้โชว์ ละติจูดลองจิจูดนะครับเสร็จแล้วก็กดบันทึกไปนะครับ เสร็จแล้วไอคอนรูปแบบนี้ไม่สวยผมไม่ชอบนะครับก็ขอไปเปลี่ยน ตรงนี้เลือกเปลี่ยนได้ตามใจนะครับอยากจะเอาไอคอนอะไร ดูไอคอนเก่าที่มีสีก็ได้นะครับดูแล้วผมไม่ถูกใจผมอยากจะได้ไอคอนที่มันเป็นรูปคน นะครับ รูปคนเดิน อันนี้แหละ ได้แล้วครับผมอยากจะได้อันนี้ ผมกดเลือกเลยนะครับเสร็จแล้วตอบตกลงไปมันก็จะเปลี่ยน ไอคอนให้เราทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย เปลี่ยนไอคอนให้เราทั้งหมดเลย เสร็จแล้วมาดูตรงนี้ครับ เพื่อนๆดูตรงรูปแบบนะครับ อันนี้คือจะให้นำเสนอ ผู้ที่เดินทางกลับ นะครับ คลิกเข้าไป มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับเดินทางคนนี้เดินทางกลับมาจากไหนนะครับกลับมาจากไหนมั่งกลับมาจากกทมกลับมาจากปทุมกลับมาจาก พื้นที่เสี่ยงทั้งหลายแหล่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ อยากจะเปลี่ยนมุมมองนะครับก็มากดตรงนี้ ให้เป็นแผนที่ดาวเทียมก็ได้ครับ มันก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว อันนี้ นะครับ เราคลิกเข้าไปดูลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเพศหญิงอายุ 52 ปี มาจากปทุมธานีนะครับ วันเริ่มมันมาถึงพื้นที่เราก็วันที่ 26 มีนาคมนะครับวันที่เริ่มกักตัว 27 นะครับครบกำหนด เฝ้าระวังแล้วก็ออกจากบ้านได้นะครับเราจะให้โชว์ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้แผนที่แล้วครับเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆไปกดแชร์ นะครับ หรือดูตัวอย่างก่อนก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจแต่ผมมั่นใจแล้วผมกดแชร์เลยครับ เสร็จแล้วตรงนี้ไปตั้งค่าการแชร์เราอยากจะให้ใครเห็น มั่งนะครับถ้าอยากให้ คนในกลุ่มงานสาธารณสุขเห็นก็คลิกตรงนี้นะครับ ทุกคนที่มีลิงก์นะครับแต่คราวนี้อยากจะนำเสนอในที่สาธารณะเลยอยากจะให้ทุกคน บนโลกนี้ได้เห็นนะครับก็กด สาธารณะบนเว็บนะครับเสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ลิงก์นะครับตัวนี้ คือลิงก์ที่เราสามารถนำไปแชร์ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับแชร์ได้ไหม ไปวางนะครับ โอเคครับแชร์ได้ เสร็จแล้วเราก็จะได้แผนที่1แผนที่นะครับ สำหรับการทำแผนที่เฝ้าระวังง่ายๆครับ ก็ ต้องจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนๆท่านใดอยากทำนะครับสนใจอยากทำสงสัยตรงไหนนะครับติดต่อหลังไมค์ได้นะครับก็ สงสัยตรงไหนสอบถามได้นะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆได้นำไปใช้กันในการเฝ้าระวังนะครับถึงใครจะไม่ดูเรามีไว้ดูของตัวเราเองนะครับเป็นการย้ำเตือนว่า เราจะต้องไปตรงบ้านหลังไหนนะครับ ไปตรงไหนไปที่ใดนะครับแล้วก็คนอื่นเข้ามาดูว่าเขาก็จะได้รู้สถานการณ์ของเรานะครับณขณะนั้นว่ามีคนเสี่ยง อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้า อย่างไรก็ลองไปศึกษาดูนะครับถ้า ขาดเหลือขาดตกอะไรก็ขออภัยนะครับสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้หลังไมค์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้ามีอะไรดีๆก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ วันนี้ต้องลาไปแล้วครับ สำหรับลือโดดคอม สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ